ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซด
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับ
วันนี้เปิดรายการแบบสามคนนะคะ เพราะว่าวันนี้ใกล้ปีใหม่พี่พชร์ขา
ใช่ ใช่เมื่อวานนี้เพิ่งจะไปเออสองวันที่แล้วเออเมื่อวานยี่สิบห้าฉลอง
เออ
คริสต์มาสกินไก่จนอ้วนพุงปิ้นเลย
ไก่งวงค่ะวันนี้นะคะต้อนรับค่ะอาจารย์ตงฟางซินแสนางพญาโหงวเฮ้งราชินีโหราศาสตร์จีนค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งสองสวัสดี
พี่พศ
อาจารย์เคยมารายการเราแล้วอู้
ค่ะ
แล้วแล้วทำไมเราเชิญ
ท่านผู้ชมชอบมาก
ทำไมเชิญมาเบรกแรกเลยล่ะ
นะ
ทำไมเชิญเบรกแรกเลย
ดูดวงกันเลยส่งท้ายปีกันไปเลยดูซิว่าปีหกหกมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอ้อีกกี่วันถึงสิ้นปียี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดอีกห้าวัน
นะ สี่
ค่ะ
ขึ้นปีใหม่แล้ว
วัน สามวัน
ฮะ
ค่ะ
เราถึงเร็วๆแล้วกัน
โอเคโอเค
ค่ะแต่
แก่ไปจะได้แก่เร็วๆ
นะคะแต่ว่าเรื่องของโหราศาสตร์จีนเนี่ย
เออ
เรื่องเหตุการณ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มเข้ามาเดือนธันวาแล้วนะคะพี่ก้อง
เอ้าเข้าแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าเดือนธันวาถือว่าเป็นเดือนจื่ออะค่ะก็คือเป็นเป็นเดือนแรกของปีนักกษัตริย์จีนแล้วก็คือเดือนธันวาของทุกปีนะคะ
โอ้
เริ่มเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีกระต่ายแล้วนะคะดัง
อ่า
อืม
นั้นเนี่ยทุกคนก็จะกลัวในเรื่องของปีชงถูก
อ่า
อืม
ต้องปะแต่ก่อนจะถึงปีชงเนี่ยนะคะเราต้องมาพูดในเรื่องดวงเมืองก่อนใครที่อยู่วงการบันเทิงและท่านผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์พิธีกรอินฟลูเอนเซอร์เตรียมตัวปังรวมถึงรายการของของพวกเราด้วยนะคะพี่โพสเตรียมตัวปังนะคะแล้ว
อืม อ่า
อืม
ก็ ต่อมานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะจะเป็นปีทองนะคะของแอล
อืม
จี บี ที คิว
โอ้เหรอคือ
อืม
เลิศ
ปีหน้า แอล จี บี ที คิว จะเลิ
จะฟัง
ศอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ปี
ใครไม่เป็นก็ต้องเป็นเลยใช่ไหมใครปิด
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใครปิดตัวอยู่ก็ต้องเปิดตั้งแต่ปลายต้นปี
ใช่ใครใครใครแอบอยู่ในกะลาไม่ได้นะคะต้องเปิดตัวนะคะถึงจะเลอเลิศนะคะปีหน้านะคะในปี
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่จะได้เห็นคือหนึ่ง
ไม่แล้วทำไมต้องไปแอบอยู่ในกะลาได้ล่ะ
ประ อ๋อบางคนไม่กล้าเปิดตัวไม่ยอมรับตัวเองอะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปิด
เออ
ต้องเปิดเท่านั้นนะคะในปีหน้านะคะปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งเลยนะคะนางงามอาจจะเป็น แอล จี บี ที หรือเป็นกระเทยจริงๆหรือไม่ก็นางเอกหนังในยุคต่อไปนี้พูดถึงวงการทั่วโลกนะคะมีโอกาสที่จะได้รับบทเด่นๆมากขึ้นต่อมาอันที่สองนะคะในเรื่องของการลงทุนเรื่องธุรกิจในหุ้นเนี่ยนะคะในช่วงในช่วงปีตั้งแต่ตอนธันวาจนถึงกลางปีนี้จะผันผวนอยู่แต่มีแนวโน้มในเรื่องของ
อืม อืม
digital currency อะค่ะหรือการลงทุนในหุ้นนะคะ
คือ อ๋อหรือหุ้น
การลงทุนในหุ้นใช่
อืม
จะเริ่มดีมากขึ้นหลังกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนมิถุนายนกรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะว่ามันจะเข้าสู่การเปลี่ยนยุคฮวงจุ้ยธาตุไฟแล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการประมูลนะคะการเล่นหุ้นมีแนวโน้มจะดีขึ้นแล้วก็การส่งออกนะคะโดยธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจอาหารเนี่ยจะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งหลังกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีให้ระวังเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ climate change โลกจะร้อนมากขึ้น้
โอ
อืม
ปี
Climate change เหรอ
climate change นะคะโลกโลกจะร้อนมากขึ้นแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของมลพิษทางอากาศอันนี้จะจะเห็นผลเด่นชัดและที่สำคัญ
อืม อ่า แล้ว
เออ
ยุค ในปีหน้าเนี่ยปีกุยเหม่ามันเป็นปีแห่งการแสดงปีแห่งวัยรุ่นดังนั้นนะคะจะต้องระวังในเรื่องของให้ระวังในเรื่องของการมีเซ็กในเด็กอายุน้อยๆ
อ๋ออ๋อ อ้าวใครที่ชอบแบบว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
ใช่ข่าวข่าวพวกนี้ข่าวพวกนี้จะมีให้เห็นมากขึ้นการล่วงละเมิดทางเพศเด็กแล้วก็เด็กแบบอาจจะมีแบบเรื่องดราม่าเรื่อง
เด็กน้อย
พี่ก้องต้องหยุดแล้ว
อาชญากรรมหรือเรื่องเรื่องต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เยอะเพราะว่า
พี่
ตัวกระต่ายอะค่ะตัวกระต่ายแล้วก็ตัวตัวกระต่ายเขาเรียกว่าอะไรดวงโหราศาสตร์จีนตัวกระต่ายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวัยรุ่นดังนั้นเนี่ยจะเกิดการดราม่าในหมู่วัยรุ่นมากที่สุดแล้วก็จะมีข่าวเช้าข่าวดราม่าหรือไม่ก็แบบ
อ๋อฉันรู้แล้วว่าทำไมไอ้ปีหน้า แอล จี บี ที ถึงดัง
ทำไม
กระต่ายกับกระเทยไง
มันใกล้กันมันไม่ใกล้กันเลยพี่พศ
กะ มันกะเหมือนกัน
มันไม่ใกล้กันเลยค่ะเดี๋ยวก่อนกันนะก่อนที่จะหมดเวลาช่วงแรกพระเดชสินแสก็ยังอยู่กับเราต่ออีกนะคะอีก
อืม
ค่ะ
เทปหนึ่งสินแสปีหน้าอยากรู้ปีชง
ปีหน้าปีชง
ปีชงปีเฮงมีไหม
ปีชงนะคะเอาอันนี้ขอบอกตรงๆเลยนะให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยว่าปีชงเนี่ยเวลามันชงมันชงแค่ปีเดียวนะคะ
อืม
อืม
อย่างปีนี้ปีกระต่ายนะคะชงกับปีไก่แต่พี่พศกับพี่ก้องใช่ไหมว่า
อืม
ในหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยไก่มีห้าไก่กระต่ายมีห้ากระต่าย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
ปีนี้ปีอะไรชวดฉลู
ปีนี้ปีกระต่ายน้ำ
ปีหน้าปีหน้าเถาะเหรอหกหกเถาะเถาะ
ปีหน้าเถาะใช่ปีหน้าเถาะเนี่ยเป็นปีกระต่ายน้ำดังนั้นปีที่ชงจริงๆเนี่ยคือปีไก่ไฟแล้วก็ปีกระต่ายไฟนะคะมีแค่สองพศเท่านั้นเดี๋ยวเรามารู้กันว่าพศไหนบ้างที่ชงค่ะ
อ๋อ อื ม
กระต่ายเล่นฝนเหรอปีนี้
อืม
ปีหน้าปีกระต่ายเล่นฝนเพราะว่าภาคฟ้าเป็นธาตุน้ำสิบสองนักษัตริย์คือกระต่ายนะคะเราเรียกว่าปีกระต่ายเล่นฝนดังนั้นเนี่ยปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างหนึ่งเลยนะคะดาราเด็กจะเติบโตนางงามไทยมีโอกาสได้มงนะคะหรือไม่ก็คือดารานายแบบที่เป็นกระเทยเป็น
อืม อืม
แอล จี บี ที จะสร้างชื่อเสียงนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของหมู่ดราม่านะคะในพวกกลุ่มดาราแล้วก็ต่อไปการฟ้องร้องเนี่ยจะเยอะมากขึ้น
อืมอืม อืม อืม อ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเทปหน้าวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ก่อนเดี๋ยวเทปหน้าอยู่กันต่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องเกี่ยวกับโงเห้งหรือว่าราศีปีหน้าอาจารย์เพิ่งไปไหนนะคะ
ค่ะ
อืม
สินแสคะถามหน่อยค่ะนิดนึงอยากรู้ว่าถ้าอยากติดต่อสินแสเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งและติดต่อที่คุณยุวดีนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม หก ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้าเก้าสามหก
ที่หน้าจอ
ค่ะที่หน้าจอเลย
อืม
อ่
นะคะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องเบรกช่วงหน้าเราจะไปนั่นกันเอ่ออัมพวา
า อ่าที่ไหนพี่พศ
จังหวัดสมุทรสงคราม
ที่ไหน
ไปไอ้นั่นชัยชัยนคราเทวสถานหรือว่าโรงแรมของพี่ชูชัย
ชูชัยบุรีศรีอัมพวา
ชูชัยบุรีศรีอัมพวานะครับบอกว่าไปมาโอ้ยฉันไปเองเราสองคนออกกันไปเองเลยนะ
เออ
เออนะครับแล้วก็เบรกสาม
อ่า
ขนมเปี๊ยะที่อร่อยที่สุดในโลก
อลิชาขนมเปี๊ยะต้องชิมว่ามีกี่ไส้กี่หน้าอร่อยยังไงเดี๋ยวรอชมค่ะ
ก่อนเข้ารายการฟาดไปแล้วหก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 ไส้เดี๋ยวเบรกสามจะฟาดอีกสี่ไส้อ่ะเบรกสักครู่ครับ
อ่ะ ขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซดพชร์มู
ที่นี้เนี่ยพี่พศ
ที่นี่คือชูชัยบุรีศรีอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่พศขาเรือนไทยชัยนคราชนะคะ
ครับผม
และจริงๆนะตรงนี้เนี่ยคือชัยนคราเทวสถาน
ใช่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายศาสตร์หลายแขนงมาประดิษฐานไว้เพื่อให้ผู้มีศรัทธาได้มีโอกาสมาเคารพกราบไหว้แล้วก็สักการะบูชาในที่เดียว
อยากดูเลยว่าจะดูไหนกันนี้พี่พศขา
ขึ้นขึ้นชื่อว่าพี่ชูชัยแล้วเพชรต้องมาก่อน
อ๋อ แน่นอนแล้วบอกก่อนเลยว่าพี่วิชัยนี่ของศักดิ์สิทธิ์แกแน่นอนค่ะ
อืม ใช่เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ อันนี้ไงพี่พศ
เฮ้ยเนี่ยคุณก็
คุณนุ่นนั่นก็คุณ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
มะปราง
ครับ
โพสสวัสดี
ค่
สวัสดีค
ค่ะพี่
ะ
รับ
ก้องค่ะ
คุณนุ่น
ค่ะพี่
ที่ที่นี่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะคุณนุ่นคุณมะปราง
ตรงนี้จะเรียกว่าลานเทวสถานนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมชูชัยบุรีค่ะ
อ๋อ
ที่นี่นะคะจะมีเทพอยู่ทั้งหมด สี่ องค์หลักๆนะคะ ที่อยู่ในลานเทวสถานแห่งนี้ค่ะ
เออ ค่ะ
มีพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์พระแม่อุมาเทวีค่ะ
พระแม่อุมา
อ่า
แล้วก็มี
ค่ะ แล้วก็จะมีพญานาคค่ะ แล้วก็ด้านในค่ะ ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นองค์ศิวลึงค่ะ
องค์พระศิวะค่ะพี่
อ๋อมีแล้วเวลาคนจะมาไหว้เนี่ยต้องไหว้องค์ไหนก่อนคะ
ถ้าตามหลักแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะแนะนำให้
เออ
ไว้ข้างในก่อน
ไหว้เป็นองค์ศิวลึงค่ะใช่เป็นพระศิวลึง
องค์พระศิวะก่อนพระประธานก่อน
อ๋อเหรองั้นไปดูกันดีไหมคะไปอยากไปดูมากเลยค่ะไป
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่มาจากอินเดียค่ะ
ไป อ๋อองค์นี้เหรอคะแล้วแล้วนี่คือเราเราไหว้ทำไงคะ
ส่วนใหญ่เวลาไหว้ค่ะ เราจะบูชาทั้งหมด สาม อย่างโดยหลักๆนะคะจะบูชาดอกไม้
เออ
บูชานม แล้วก็บูชาไฟค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะจะไหว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นบูชาดอกไม้ค่ะ
อันนี้คือมาจากอินเดียรู้แต่ตอนจับปุ๊บรู้เลยมีพลังแล้วเนี่ย
มีพลังค่ะพี่
พอตอนจับปุ๊บรู้เลยมีพลังค่ะและด้านนั้นนี่คือซุ้มอะไรคะอันนี้
<laughs> เป็นซุ้มอินเดียเลยค่ะเป็น
อินเดียค่ะ
โอ้โห
ไม้เก่า
โอ้โหสวยมากเลยนะคะพี่ ซุ้มอินเดียนี้
เป็นไม้เก่าแก่ค่ะแล้วตอนต่อประกอบก็แบบลงแบบเป็นลิ่มด้วยนะคะเป็นงาน้
อ๋อ โอ
อันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเรา
ต่อเก่าเลย
อันนี้ค่ะ
มา
ใช่ค่ะก่อนเข้าไปข้างในก็เคาะก่อนค่ะ
พอระฆังกี่ครั้งคะ อ่า อันนี้คือองค์ศิวลึงหยก
ศิวลึงหยก
ใช่ค่ะผลิตเองแต่ว่าหยกชิ้นนี้มาจากพม่านะคะ
ใช่ค่ะ
หยกชิ้นใหญ่ขนาดนี้หายากมากเลยนะ
มากกว่าจะได้ทรงความใหญ่ที่จะมาแกะได้ในไซส์ขนาดที่ต้องการ
ต้องถามนิดนึงทำไมต้องสร้างเป็นชัยนคราเทวสถานแห่งนี้คะ
ด้วยแรงศรัทธาของคุณชูชัยนะคะเป็น ซี อีโอ
อืม
ของที่นี่แกกราบสักการะบูชาเนี่ยองค์เทพฮินดูเนี่ยโดยเฉพาะองค์พระศิวะเป็นประจำอยู่แล้วคุณชูชัยเนี่ยยิ่งกราบสักการะขอพรน่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจต่างๆนะแกก็เลยมีแรงศรัทธาแกก็เลยเหมือนตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเนี่ยอยากจะสร้างองค์พระศิวะเพื่อให้คนที่นอบน้อมเคารพเนี่ยได้มากราบสักการะบูชาเหมือนที่ท่านได้
อืม อืม โอ้
เหมือนว่าแกขอพรอะไรอ่ะ ก็ได้
เอ่อศิวลึงเนี่ยทำไมต้องบูชาศิวลึงด้วย
ด้วยความที่คุณชูชัยอะค่ะบูชาองค์พระศิวะค่ะแล้วศิวลึงเนี่ยเป็นตัวแทนของพระศิวะค่ะอย่างที่เรารู้กันว่าพระศิวะเป็นพระผู้ให้กำเนิดเป็นพระผู้สร้างถูกไหมคะศิวลึงก็คือเป็นตัวแทนณจุดนั้นเหมือนกันค่ะก็คือคนที่มาขอพรส่วนใหญ่อะค่ะก็จะมาขอพรให้ประสบความสำเร็จมาขอพรให้ร่ำรวยชีวิตคู่คือครอบคลุมทั้งหมดเลยค่ะในส่วนของศิวลึงค่ะ
โอ้ โอ้ประดับด้วยสามหลายอย่างไม่พบมีอะไรบ้างครับพี่พศ
เขาบอกว่าประดับด้วยหยกสามสีได้แก่ฮกก็คือโชคลกก็คือยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ซิ่วก็คืออายุ
อ่า โอ้
อืม
อันนี้คืออันนี้คือศิวลึงอันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นลาย
ใช่ค่ะเรียก
อืม
ของหยกข้างในค่ะเป็นหยกสามสี
เป็นหยกจริงอัญมณีจริง
อย่างนี้เวลาก่อสร้างทีเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
นานนะคะ เพราะว่ากว่าจะกลึงหยกให้เป็นฟอร์มองค์พระศิวะได้เครื่องทรงทั้งหมดอะค่ะ
อืม
งานมือหมดเลย
อันนี้จะเป็นพระแม่อุมาเทวีค่ะ
พระแม่อุมา
แล้วข้างบนนี่คืออะไรคะน้องมะปรางคะ
ข้างบนนี้จะเป็นปีนักกษัตริย์ค่ะตามปีที่เกิดจะเป็นชั่วฉลูคานเถาะใช่ค่ะ
ทวดจรุขันเถาะไง
ใช่ว่าใครจะมาไหว้ก็นั่งตามปีตัว
อืม
ใช่ค่ะ
เองโอ้
ใช่
ใช่
พี่ชูชัยละเอียดมากเลยนะคะละเอียดจริงๆพี่ชูชัยเนี่ย
นี่อันนี้
แล้วนี่องค์อะไรครับพี่พศ
แล้วองค์นี้ครับ
อันนี้จะเป็นพระนารายณ์ค่ะ
พระนารายณ์ค่ะ
พระนารายณ์
ขอให้ลูกมีเงินมีทองทรัพย์สินเงินทองผลกำไรไหลมาเทมาด้วยเถิด เห็นว่าผู้คนมาขอพรที่นี่กันแล้วประสบความสำเร็จมากเลยก็
อืม
ใช่พี่
เลยเรียกร้องให้ทำเครื่องรางของขลังขึ้นมาเป็นเครื่องรางเรียกว่าจี้ศิวลึงเห็นบอกมีมาแล้วสองรุ่นใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
ถูกค่ะ ค่ะ
อืม
หน้าตาเป็นไงคะที่มีให้เช่าอยู่ไหมคะตอนนี้อยากเห็นจัง
ใช่ค่ะ
อืม
เลยอันนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นจี้ศิวลึงนะคะ
ใช่ค่ะมาพร้อมกับผ้ายัน
ใช่ค่ะ คุณชูชัยตั้งใจออกแบบมาให้เป็นเครื่องประดับอัญมณีนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนขององค์ศิวะด้วย
แล้วก็อันนี้เป็นผ้ายัน
ลายนี่จำลองมาจากองค์จริงที่นี่เลยนะคะ
ใช่เราได้ไปเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม่
ใช ค่ะ
นะ
อย่างนี้นี่กล่องเท่าไหร่คะ
สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
คือกล่องนี้ยังกล่องเนี่ยแล้วคุณจะเลือกเป็นเงินทองหรือพิงโก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทมีแค่ห้าร้อยชุดนั่นเองนะคะราคานี่คือหมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะ
นอกจากลานเทวสถานนะคะก็ยังมีในส่วนของโรงแรมค่ะถ้าเกิดท่านใดที่เป็นสายมูค่ะก็จะมีแพ็กเกจไหว้พระทำบุญนะคะจะพามาที่เทวสถานค่ะก็จะมีชุดถวายให้นะคะแพ็กเกจค่ะรวมห้องพักหนึ่งคืนห้องพักเนี่ยมูลค่ากว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะเป็นห้องพักพร้อมอาหารเช้าค่ะพักได้สองท่านนะคะแต่ว่าในแพ็กเกจเนี้ยเราจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะในแพ็กเกจก็คือนอกจากได้ห้องพักพร้อมอาหารเช้าแล้วก็ยังได้ชุดศิวลึงชุดนี้ไปด้วยค่ะ
อ๋อได้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วคุ้มมาก
ก็คือคุ้มมากๆค่ะ
ใช่
อ๋อ
นอกจากนี้นะคะนอกจากแพ็กเกจแล้วก็นอกจากที่จะได้ชุดศิวลึงนี้แล้วค่ะยังได้สิทธิ์ในการดูดวงกับอาจารย์ส้มค่ะอีกสองท่านนะคะคนละ
อืม
สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
เก้าพันเก้าร้อย บาทถูกมากเริ่มจากเมื่อไห
ถูกมาก
ใช่
ร่คะ
ก็เริ่มให้รายการพี่โดยเฉพาะเลยค่ะ <laughs> พิเศษที่นี่เลย
อ่ะเราเริ่มรายการเลยเป็นทัวร์ไหว้พระเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่โถไอ้พระน่าจะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองนะครับมาพักผ่อนแม่น้ำเย็นสบายแล้วก็ยังได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกลับไปบูชาที่บ้านอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
เพื่อความปังค่ะ
คุณนุ่นแล้วก็คุณมะปรางมากนะครับ ที่ให้เรามามูกันที่ชัยนคราเทวสถานที่ตั้งอยู่ที่ชูชัยบุรีศรีอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับขอบพระคุณมากนะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
นอกจากที่จะมูเตลูเพิ่มความเฮงแล้วเรามีบรรยากาศภายในก็เป็นที่พักสวยงาม สงบร่มเย็นเหมาะสมกับการมาพักผ่อนจริงๆ และที่สำคัญอาหารที่ชูชัยบุรีนี้อร่อยมาก
มาก
อร่อยค่ะ
ไหนวันไหนเรามามูแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไป
กิน
กินกัน
นิดหนึ่งไปกินกันก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ
ไปแซ่บกัน
เก้าพันเก้าร้อย ค่ะรีบจองมาเลยค่ะ
ใช่
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเขาไปกินอาหาร
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
กันค่
เดี๋ยวเรา
ขอบคุณมาก
ะ
ไปซดกันต่อเลยพี่ก้อง
เลยค่ะ ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
มาแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะที่เรียกว่า
อร่อยที่สุดในโลก เรียกว่ากัดไปคำหนึ่งนี่เหมือนละลายในปาก ทุกอย่าง
พี่กินไปแล้วกี่ชิ้น
ห้า
ห้าชิ้นหน้ารถ
ห้าหรือหกจำไม่ได้แล้ว คือว่าลองชิมดูตอนแรกเป็นคนที่ชอบชอบกินขนมเปี๊ยะ
เออ
หลายๆเจ้าพอมาเจอมาเจอเจ้านี้บอกเลยว่า โอ้ยสวรรค์มีจริง
นี่พบกับ่เจ้าของร้านเลยค่ะ
ใช
คุณชายนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณชายเจ้าของร้านอะไรคะพี่พศร้านอริชาขนมเปี๊ยะ
อาริชาขนมเปี๊ยะมีไส้
และบอกก่อนพี่พศของเขาราคาเท่าไหร่
ราคาถูกมากสิบบาทเอง
ครับ
และอร่อยแค่ไหน
อร่อยเกินสิบ
อร่อยเกินสิบอ่ะพี่ชายอยู่ๆมา
ใช่
ครับผม
ทำขนมเปี๊ยะได้ยังไง
ทีแรกมาจากพี่สาวทำขายดีผมก็เลยมาทำ
เหรอ
ตามครับผม
จุดเด่นของพี่คืออะไร
คือเน้นทำใหม่สดวันต่อวันครับ
กล้องสีแดง
เออทำใหม่สดทุกวันไส้แน่นไหม
ครับ ไส้แน่นแป้งบางครับ
ไส้แน่นแป้งบานไข่ข้างในไข่แดงมีไหม
มีครับมี
ไข่แดงทำจากไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เป็ดนี่เลยครับ
ไข่เป็ดทั้งลูกเลย
ใช่ครับ
ลูกละกี่บาท
มีเริ่มต้นที่สิบบาทครับ แล้วก็มีไม่เกินสิบห้าบาทเผือก
อืม
โอ้
มะพร้าวแปะก๊วย แล้วก็ทุเรียน
อืม เขามีเขามี
ลูกสิบห้าบาท
original แล้วก็หลายรสชาติประมาณแปดรสชาติ
มีมีมี
ครับแปดรสชาติ
คือ อันนี้ original นี่อันนี้อันนี้
อ่า อันนี้
original ใช่ไหม
ครับถั่วไข่เค็ม
อ่า ถั่วไข่เค็ม
original ถั่วไข่เค็มคือกัดเข้าไปนี่ละลายปากแล้วก็ไส้หอม
แหวะให้ดูเลยแหวะให้ดูเลย
นี่เห็นป่ะ
นี่
นี่
มีแต่ไส้
เห็นนะ
แป้งบาง
อ่ะ อันนี้ถั่วไข่เค็ม
แป้งบาง ถั่วไข่เค็ม
แป้งบางนะคะอันที่สองคือ
ทุเรียนใช่ไหม
ครับไส้ทุเรียนครับ
ทุเรียนทุเรียน
อ่า ถั่วทุเรียน
ถั่วทุเรียน
อืม
รสชาตินี้พอรสชาติเป็นยังไงทุเรียน
รสชาติไม่หวานมากคือไม่ได้หวานแสบคอแต่หวานแบบนุ่มละมุนแล้วก็
อืม
เออ
ทานกับกาแฟร้อนๆทานกับชาร้อนทานกับโอ้สารพัดสารเพ
โอ้โหนี่
ครับ
จัดส่งเลยใช่ไหม
จัดส่งครับ
พี่ชายเบอร์ที่เบอร์อะไรพี่พศพี่ชายบอกเลย
เบอร์สองเบอร์นี่เลยครับเก้าศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์เก้าแปด
แปดหกสามแปดเก้าแปดสามแปด
อืม
แล้วก็อีกเบอร์ค่ะศูนย์
ครับผม อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าแปดหกห้าสองเก้าเก้าสามหกไลน์
ไลน์ แอดอลิชาขนมเปี๊ยะหรือว่าไอเฟซบุ๊กก็อลิชาขนมเปี๊ยะ
สุชาคาเปีย ครับ
มีมีมีโปรโมชั่นไหม
มีโปรโมชั่นไหม
วันนี้ไม่มีเพราะชิ้นละสิบบาทโปรไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่
ไม่ไหว
โปรกูก็เจ๊งอะค่ะ
ไหวแล้ว
ไม่ต้องโปรท่านผู้ชม
โปรกูก็เจ๊ง
ราคา ราคาเกินสิบบาทอยู่แล้วหมายถึงว่า
ครับ
รสชาติอะเกินสิบบาทอยู่แล้ว
กินให้ดูหน่อยสิกินให้ดูหน่อย
ใช่
กินไปแล้วเดี๋ยวอันนี้อันนี้ทุเรียนเดี๋ยวเราอธิบายก่อนเขามีหลายไส้อันนี้อะไรพี่
อ่ะ
เผือกมะพร้าวแปะก๊วย
เผือกมะพร้าวแปะก๊วย
เผือกมะพร้าวแปะก๊วยเอากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย
กี่บาทอันนี้
เผือกมะพร้าวลูกละสิบห้าบาท
สิบห้าบาทเพราะมันแพงนิดนึง
นะ
ใช่มันมีเผือกอ่อนไม่มีมะพร้าวอ่อนมีแปะก๊วยแล้วก็มีเผือก
อันนี้มีรายการ มีรายการอาหารเขาให้สิบคะแนนเต็ม
ใช่ใช่
เออ
แต่พจน์ให้อันนี้สิบคะแนนเต็ม original เพราะอร่อย
อ๋อถั่วไข่ถั่วไข่เค็ม
อ่ะ
มากแล้วสีฟ้านี่ล่ะ
เป็นถั่วฟักครับ
ถั่วฟัก
ถั่วฟักอ่
ครับผม
อ่ากี่บาท
า
สิบบาท
สิบบาทอันนี้สีชมพู
สีชมพูสตรอเบอรี่ลูกละสิบห้าบาท
อ่าใครชอบสตอสตอก็อันนี้แหละสตรอเบอรี่เหมาะสม
สิบห้าบาท มันแพงหน่อยเพราะว่ามันไม่มีสตรอเบอรี่อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
อันเนี้ย
อันนั้นทุเรียน
อันนี้เป็นไส้อันนี้ไส้สับปะรด
อ๋อเหรอ
ทุเรียนอันนี้ทุเรียนอันนี้
สับปะรด ทุเรียนอันนี้สับปะรด
ครับผม
อันนี้สับปะรดสับปะรดสิบบาทเขียว
สิบบาทราคาสิบบาท งาดำสิบบาท ไส้เผือกสิบบาท
ม่วง ว้ายตายแล้วคุณราคาคุณเนี่ยสมเหตุสมผลความอร่อยในพี่พศสมเหตุสมผลไหมครับพี่พศ
คือกินไปหกเม็ดอ่ะ
หกเมตรหกอัน
หกหกอันเนี่ยหกลูกเนี่ยกินไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิดเลยอ่ะ
หกลูกหกลูก ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นคนไม่ไม่ค่อยทานของหวานแต่พอมาเจอไอ้ original ของเขาไปนี่บอกเลยว่าโอ้โหแบบขออีกห้าเม็ดได้ไหม
เคยกินที่อื่นมันเป็นยังไง
มันแข็ง
ที่นี่ล่ะ
อืม
นุ่มแล้วก็ไส้เป็นไส้ที่หอมแบบว่าหอม พูดแล้วอยากกินกินดีกว่า
อย่าลืมนะคะว่าที่นี่อลิชาขนมเปี๊ยะนะคะสิบบาทนะคะรูปปกติแต่ถ้าเกิดเป็นเผือกกับ
อืม
เผือกมะพร้าวแปะก๊วย
มะพร้าวแปะก๊วยกับสตรอเบอรี่นั่นคือสิบห้าบาท
ครับแล้วก็ถั่วทุเรียน
อ่ะดูพี่พศค่ะยังไม่ได้ค่ะต้องขอแม่ก่อนค่ะ
กินยังไง
นี่
อืม
กินไปแล้วหกลูกค่ะ
ครับ
หกลูก
หอมมากท่านผู้ชมสั่งเลย
แล้วบอกก่อนนะ นี่แล้วซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้ด้วยเลย
ได้เลยครับ
เบอร์อะไรพี่ชายพูดเลยเบอร์อะไรเบอร์อะไรพูดเลย
ศูนย์เก้าแปดหกสามแปดเก้าแปดสามแปดแล้วก็ศูนย์เก้าแปดหกห้าสองเก้าเก้าสามหกครับ
อ่ะย้ำเลยนะคะว่าสั่งเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าจะ
อืม
เป็นของฝากของฝันได้
สแกนคิว อาร์โค้ด เออ
อันนี้กล่องนี้ก็กล่องนี้ร้อยหนึ่ง
ครับผมช่วงปีใหม่เทศกาล ครับผม
ตาย ถูกมาก
ร้อยหนึ่ง
ครับ
สั่งได้นี่อันนี้คือคิดค่าส่งค่าส่งเนี่ยตามตามระยะทาง
ค่าส่งคือ ตามระยะทางลูกค้าต้องออกเอง
แล้วนี้ล่ะ
อันนี้ค่าขนมประมาณร้อยกว่าบาทค่าตะกร้าห้าสิบบาทประมาณสองร้อยบาท
สองร้อย
ประมาณ
อันนี้รวมตะกร้านะแต่
ครับรวมตะกร้าห้าสิบบาทค่าตะกร้า
อืม
คนคนป่วยตามโรงพยาบาลก็ทานได้นะเพราะมันนุ่มมันไม่
ใช่ ครับ
จริง
ได้แข็งมันไม่ได้ฝืดขนมเปี๊ยะเจ้าอื่นพอทานเข้าไปแล้วมันฝืดคอ
แล้วพี่เป็นไง
ครับ
แต่ของอาริชานี้ทานเข้าไปแล้วมันนุ่มคอ
เลิศเลิศ
ลื่นลื่นครับ
ละลายในปาก
ครับ
อย่าลืมนะคะลูกละสิบบาทบอกว่าวันนี้ไม่โปรโมชั่นเพราะสิบบาทเองโปรโมชั่นไม่ไหวพี่แล้วอย่างนี้พี่ทำใหม่สดทุกวันเลยวันนึงขายกี่พันลูกเนี่ย
ใช่ ไม่ต่อวัน วันต่อวันวันหลายพันลูกครับ
ทีหลังต้องมีป้ายเตือนพิธีกรหน่อยนะเพราะเพราะไอ้คำถามนี้ถามแล้ว
วันหนึ่งหลายพันลูกมากๆเลยอ่ะพี่ชายย้ำอีกทีราคาชิ้นเท่าไหร่และส่งที่ไหนขายยังไงเอาเลยค่ะ
อืม
ส่ง
ก็โทรมาที่เบอร์นี้นี่เออแล้วเดี๋ยว
เซอร์เบอร์นี้เลยครับเราเปิดตามห้างอีเวนต์งานห้าง
อืม
ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้อยู่ซีคอนศรีนครินทร์กับซีคอนบางแคครับ
อ่า
ลิ้นโปรแฟร์ก็มี
มีลิ้นติดโปรครับก็ไปทุกงานครับ
เอ้ยลิ้นติดโปรไม่ใช่ลิ้นโปรแฟร์
ลิ้นติดโปร
อ่า
ครับ
อืม
บอกก่อนนะคะโทรสั่งได้เลยลูกละสิบบาทนะครับมีบางลูกแค่สิบห้าบาทแค่สองสองรสโทรที่หมายเลขศูนย์เก้าแปดนะคะหกสามแปดเก้าแปดสามแปดหรือศูนย์เก้าแปดหกห้าสองเก้าเก้าสามหกหรือว่าไลน์ใช่ไหมพศ
ครับ ครับ
ไลน์แอดอริชาขนมเปี๊ยะหรือ
ครับ
Facebook อริชาขนมเปี๊ยะหรือว่าสแกน คิว อาร์โค้ด สั่งได้เลยและคำถามสุดท้ายของวันนี้
คือ
พี่พชร์ชอบรสชาติไหน
ไม่ต้องแล้ว
ตอบให้ฟังกันอีกรอบว่ารส original
เห็นนะ
อร่อยไหม อร่อยจนต้องกราบค่ะ
อร่อย ครับ อ่าวันนี้
อาค่ะ
หมดเวลาซื้อไปแจกของขวัญปีใหม่ใครที่กำลังจะจะเลี้ยงจัดงานสั่งออเดอร์ไปได้นะไปเขาเรียกอะไรนะเอาวางเป็นอะไรนะ
เป็นของฝากของขวัญได้
ไม่ใช่ที่วางเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
บุฟเฟ่
ไม่ใช่ breakfast อะไรนั่นแหละวางวางไป
ตอบไม่ถูกลาเถอะลา
ไม่มันมีบุฟเฟ่ต์แล้วมีอะไรล่ะ
ลาสิ เขาไปเบรก
มาที่จิ้มกินเดินจิ้มกิน
คานาเป้อาลาเลยลาเลย
เออช่างมันเถอะไปฉลองปีใหม่กันนะครับอย่าลืมขนมเปี๊ยะอลิชาวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ